ครับที่เราสร้างสมเด็จพระองค์ปฐมเนี่ยเรามีวัตถุประสงค์เพื่อ จะลงพระพุทธศาสนาให้อยู่ถึง 5,000 ปีนะครับ แล้วก็ทำเพื่อ ถวายเป็นราชสักการะ แห่งพระเจ้าตากสินมหาราชที่ เราชาวค่ายพระเจ้าตากสักการะและนับถือบูชานะครับ แล้วก็ ในอีกหนึ่งคือเรา เพื่อ เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพพระรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะครับ หลวงพ่อก็นั่งนิ่งนะว่า คิดแบบออกมาแล้วเนี่ยประมาณ5 ล้านเนาะหลวงพ่อบอกช่างสมศักดิ์เอาช่างมาเลยเอามาทำเลยวันนี้โอ้หลวงพ่อเมตตามากนะ หลวงพ่อท่านเมตตาท่านไม่ค่อยพูดหรอก แล้วก็ส่วนหนึ่งก็คือเราอยากให้ผู้ใต้บังคับบัญชาตำรวจตระเวนชายแดนจำนวนทั้งหมด 2,000 คนจะได้เป็นที่เอาไว้สักการะที่ยึดเหนี่ยวจิตใจในการที่จะปกป้องคุ้มครองภัยให้เกิดแก่ข้าราชการตำรวจและครอบครัวทุกนายนะครับ แล้วก็ ประชาชนที่ผ่านไปผ่านมาของจังหวัดตากได้เห็นพระองค์นี้นะครับ ก็ได้ ยกมือขึ้นโมทนาสาธุและกราบไหว้สักการะบูชาต่อองค์พระนี้ตลอดไปครับ